ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมวันนี้ก็นำรถมาเจาะบ่อบาดาลครับผมเพราะว่า ฝั่งโน้นกำลัง ปรับปรุงดินแล้วก็ นำดินในร่องไปถมด้านหน้า ครับก็เลย ครับ ก็โดยปกติก็จะประมาณสักสี่สิบห้าสิบ ไม่เกินหกสิบเมตรครับผม ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับบ่อบาดาล ครับผม เอ๊ะตัวนี้ใส่ลงไปได้กี่ท่อน ใส่ลงไปได้กี่ท่อน
แปดท่อนครึ่งครับ
แปดท่อนครึ่ง
แปดแปดแปดท่อนแปดท่อนนะครับ
แปดท่อน โอเค